เขาดีกว่าฉันตรงไหน I don't like don't like don't like your
วันนี้อยากจะมาแชร์ทริคกินแมคโดนัลล์แบบอิ่มคุ้มไม่ต้องเสียเงิน ได้อิ่มอร่อยทั้งชุดชีสเบอร์เกอร์แบบชีสช่ำๆชุดแม็กฟิชชุดแม็กไก่และชุดซามูไรเบอร์เกอร์หมูแบบนี้ แถมยังได้มาเป็นเซตสุดคุ้มทั้งเซตทั้งเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายและเครื่องดื่มอีกด้วย นี่เลยจ้า ACU Pay พร้อมเปย์ที่แม็กเพียงดาวน์โหลดแอปและสมัครครั้งแรกเท่านั้น ก็รับชุดสุดคุ้มแมคโดนัลล์มูลค่า เก้าสิบเก้าถึงสองร้อยแปดสิบเก้า บาทฟรี ขั้นตอนตามนี้เลยไปที่หน้าสิทธิพิเศษคลิกเลือกคูปองรับฟรีชุดสุดคุ้ม และสแกนบาร์โค้ดที่หน้าเคาน์เตอร์เพื่อรับสิทธิ์ได้เลย สามารถไปใช้สิทธิ์กันได้แล้วตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะ ก็จะได้อิ่มอร่อยทั้งเซตแบบฟินๆ สายกินแบบเรานี่คือต้องมี ACU Pay ไว้เลย แจกจริงไม่มีกักรีบไปโหลดกันเลยแอป ACU Pay นอกจากได้รับชุดสุดคุ้มฟรีที่แมคโดนัลล์แล้ว ACU Pay ยังมีแคมเปญลุ้นรับทองหลักล้าน iPhone iPad และของรางวัลอีกเพียบ ชวนเพื่อนโหลดใช้โค้ดนี้เลย ได้อิ่มอร่อยกับเพื่อนแถมยังได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเพียบโหลดเลย